อ่าเนี่ยมันต้องขึ้น record เนี่ย
เออ เออ
โอ้ยสวยมากเลย
เออเออ
อ่า
เออ
เห็นไหม
เออ
ผ้าสวยเนาะ
เออเออเออ
สวยมากเลย
เห็นไหมแกจะได้มองเห็นนะ
ใครใครซื้อผ้าให้อาม่า
อืม
เออสวยมาก
ใครซื้อผ้าให้อาม่าอีกก็ตอบดิ
ใคร
เออ
ว่าเป็นคนซื้อ
อ่า อาม่าชอบไหมคะ
ชอบ
อ่า
หลังแหงซื้อให้
อ่าใช้บ่อยๆนะอาม่า
เออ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 
เออเออ
อ่า โอ้อาม่าหอมหน่อยอาม่าหอมหยีโกหน่อย
อืม
อาม่าหอมหยีโกโอ้โห
อื ม
ชื่นใจเนาะ
เออเออเออ
เออ
เออ
โอเค
เอาทีนี้อยู่มายืนตรงนี้ไอ้ถ่ายอยู่
อ่ะไม่ต่อเลยก็ได้ค่ะ
เออต่อเลยก็ต่อเลยไม่ต้องกดนี่เลยเออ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 สามคนพอดีเลย
ไม่เป็นไร นี่ค่ะ หลานสะใภ้ค่ะ ชื่อปอค่ะชื่อปอ
ให้ซื้อ
โอ้ อ้วนเลยอะ
เออ
อาปอ
เออแล้วถ่ายรูปที่ไรถ่ายพวกนี้
อาปอมาอ้วนจังเลย
อ้วนนะ
เออ
ถ่ายจะไรจะอ้วนเนาะแปลกเนาะ
ก็คนถือกล้องไง คนถือกล้องไง โอ้มาผอมนะคะเนี่ย โอ
ตัวเล็ก
้อ่ะตัวเล็กตัวเล็กเออ
เออ เออ
เรา bye bye กันก่อน เดี๋ยวคราวหน้าถ่ายใหม่
bye bye เอาไว้ได้ขึ้นมาค่อยต่อ
bye bye เออ